สวัสดีค่ะสำหรับหน่วยนี้ชั่วโมงนี้นะคะ ก็อยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เป็นชั่วโมง เป็นครั้งจะสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการทบทวนคำมาตรากอกาคำมาตรากอกานะคะ คือคำที่มันไม่มีตัวสะกด ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เราก็จะเรียนคำที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยผสมด้วยสระเอ เอ แอะ แอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนทั้ง 4 สระเพื่อเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวสอบเขียนตามคำบอกคำสี่สระนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทบทวนทีละคู่นะคะ คู่แรกเลย สระเอะกับสระเอค่ะสระเอะสระเอ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ อันนี้สระเอนะคะสระเอเป็นสระเสียงยาวค่ะ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกันเอ เอ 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 สระเอนะคะ มีสระเอข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และมีสระอะตามหลัง ส่วนสระเอนะคะ มีแต่สระเอข้างหน้า ไม่มีสระอะตามหลังเห็นไหมคะ รูปนะคะลดลง เหลือแค่ a ข้างหน้าตัวเดียว แต่ถ้าเกิดเสียงสั้นจะมีสระอะนะคะ ถ้าเกิดเสียงเอสั้นมีสระอะเอ เอนะคะ สระคู่ต่อไปนะคะ คือสระแอะ กับสระแอค่ะ สระแอะนะคะ เป็นสระเสียง สั้นค่ะ ส่วนสระแอเป็นสระเสียงยาวค่ะ มีความคล้ายคลึงกันสระแอะเวลาเขียนนะคะ จะมีสระแอ เหมือนสระเอสองตัวติดกันค่ะเขาเรียกว่าสระแอนะ อยู่ด้านหน้าและอยู่มีสระอะอยู่ข้างหลังค่ะ สระแออยู่ข้างหน้าสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ ตรงกลางก็จะใส่พยัญชนะต้น สระแอค่ะ เสียงยาวมีแต่สระแอข้างหน้าค่ะ ไม่มีสระอะข้างหลังแล้วนะคะ ไม่มีสระอะข้างหลังแล้ว เดี๋ยวเราไปลองฝึกอ่านกันดูนะคะ
นะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาทบทวนสระสี่สระที่เราเรียนไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ โดยเริ่มที่สระอะไรก่อนคะ นะคะสระที่เราจะทบทวนคือสระเอ มีสระเอกับสระอะสระเอนะคะเสียงสั้น แล้วก็ สระเอ เสียงยาวนะคะ ตัวต่อไป เป็น สระแอะค่ะ มีสระแอกับสระอะข้างหลังแอะนะคะ แล้วก็มีอีกตัวนึงคือสระแอ เดี๋ยวเราลองมาอ่านทีละคำกันนะคะ โดยเราจะใช้พยัญชนะ ตัวเดิมนะคะ ทีละตัว เช่นมีขอไข่นะคะ เอาขอไข่ก่อน เอาขอไข่เป็นหลักนะคะ เปลี่ยนแต่สระนะ ลองมาฝึกอ่านดูคำแรกนะคะ ขอไข่สระเอะขอเอะเข ขอเอะเขนะคะ เสร็จแล้วอ่ะลองเปลี่ยนค่ะ เป็นสระอะไรสระเอ ขอไข่สระเอ ขอเอ เขนะคะ แล้วเราเปลี่ยนสระค่ะ ขอสระแอะขอไข่สระแอะขอแอะแขะ นะคะขอแอะแขะอ่ะไม่มีสระอะแล้วก็กลายเป็นสระแอขอแอ แขนะคะขอแอแข ก็จะอ่านได้ว่า ลองอ่านแบบ ไม่สะกดนะคะออกเสียงก็เป็นเข เข แขะ แข นะคะเขเขแขะแขนะคะ เปลี่ยนพยัญชนะมั่งค่ะเอาสระเอไว้เหมือนเดิมก่อนเราลองเปลี่ยนพยัญชนะเป็นชอชิงค่ะอ้าวชอชิงชอชิงสระเอชอเอ เชนะคะชอเอเช แล้วก็เกิดเปลี่ยนเป็นชอชิงสระเอค่ะชอเอ เชชอเอเช แล้วลองเปลี่ยนค่ะ เป็นสระแอะชอชิงกับสระแอะชอแอะแฉะชอแอะแฉะ เอาสระอะไปกลายเป็นสระแอชอแอ แฉชอแอแฉนะคะก็อ่านเป็นคำว่าลองอ่านเป็นเสียงค่ะเป็นแต่ รูปสระนะ เช มันบังกันนิดนึงเช เฉ แฉะ แฉะ โอ้ แฉเห็นไหมคะเฉเฉแฉะแฉแล้วเราเปลี่ยนนะคะดูในหนังสือควบคู่ไปได้นะลูก เอาใหม่ลองเปลี่ยนเป็น เอาสระเอะขึ้นต้นก่อนเนาะถอถุงนะคะถอถุงบ้าง เทนะถอถุงสระเอะถอเอะเท เปลี่ยนเป็นสระเอค่ะถอเอเท นะคะลองเปลี่ยนเป็นสระแอะค่ะ ถอแอะ แทะ เอาสระอะไปกลายเป็นสระแอถอเอแถ ก็จะอ่าน พร้อมกันว่า เท เท แทะ แถ เทเทแถแถเห็นไหมคะเสียงมันแตกต่างกันนิดนึงที่เสียงเสียงสระนะคะ ลองอีกสักตัวนะคะ เอาผอผึ้งนะคะผอผึ้ง เริ่มด้วยสระเอะเหมือนเดิมค่ะ เราไล่สระแบบนี้นักเรียนจะได้จำได้นะคะลูก ผอผึ้งสระเอะ ผอเอะ เห นะคะ เอาสระอะออกไปกลายเป็นสระเอ ผอเอ เพ เปลี่ยนบ้างค่ะ ผอแอะ ผอผึ้งสระแอะ ผอแอะ แผะ ผอแอ แผ นะคะ ถ้าเราเกิดเราอ่านรวมกัน เราก็จะอ่านรวมได้ว่า เพ เพ เพนะ แพะ แผ นะคะ อีกสักตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่งนักเรียนจะได้คล่องนะคะ เปลี่ยนเป็นสระเอะตรงนี้ก่อน เอาตัวอะไรดีเนาะ เอาสอเสือแล้วกันนะ สอเสือ สอเสือ สระเอะ สอเอะ เส นะคะ สอเอะ เสนะ เอาสระอาออกไปกลายเป็นสระเอ สอเอ เส นะคะ เปลี่ยนสระเอตรงนี้เป็นสระแอข้างหน้า มีสระข้างหลัง เป็นสระแอะ สอแอะ แสะ นะคะ สอแอ แส เราอ่านแบบเร็วๆ ค่ะ เส สอเอะเสนะคะ เส เส แสะ แส นะคะ สี่สระที่เราจะต้องจำนะคะ สระเอะ สระเอ สระแอะ แล้วก็สระแอ เดี๋ยวเราลองไปอ่านนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านคำบนกระดานดำนะคะ เราจะอ่านสะกดคำหนึ่งครั้ง แล้วก็อ่านเป็นคำ คำเยอะขึ้นนะคะ คำเยอะขึ้น ฝึกเยอะขึ้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ สอเสือสระเอะนะคะ เส สอเอะ เส เข ขอเอะ เข เละ ลอเอะ เละ เกะ กอเอะ เกะ เปะ ปอเอะ เปะ สระเอนะคะ บรรทัดนี้ เห ขอเอ เห เข ขอเอ เข เฉ ชอเอ เฉ เจ จอเอ เจ เน มอเอ เน ผอผึ้งนะคะ อันนี้บรรทัดนี้จะสระแอะหมดละ ดีๆ นะคะ ตั้งสตินะคะ สระ พวกนี้มันจะยาก ผอผึ้งสระแอะ แผะ ถอแอะ แถะ หอหีบสระแอะค่ะ แหะ หอแอะ แหะ แฝะ ฟอแอะ แฝะ แปะ ปอแอะ แปะ และ ลอแอะ และ บรรทัดต่อไปสระแอนะคะ หอหีบสระแอ แห หอแอ แห แถ ถอแอ แถ แส สอแอ แส แบ บอแอ แบ แง งอแอ แง นะคะ อ่ะมาเป็นคำสองพยางค์แล้วนะคะ ตาเข ตออาตา ขอเอเข ตาเข ทีเจ ทออีที จอเอเจ ทีเจ ชูแห ชออูชู หอแอแห ชูแห เฉเก ชอเอเฉ กอเอเก เฉเก ตาแฉะ ตออาตา ชอแอะแฉะ ตาแฉะ เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ แวะมา วอแอะแวะ มออามา แวะมา ตีแปะ ตออีตี ปอแอะแปะ ตีแปะ แทะมือ ทอแอะแทะ มออือมือ แทะมือ ถือแห ถออือถือ หอแอแห ถือแห ตาดูแพะ ตออาตา ดออูดู ทอแอะแทะ ตาดูแพะ ปูเกเร ปออูปู กอเอเก รอเอเร ปูเกเร ปี มะ เม ปอ อีปี มออะมะ มอแอเม ปี มะ เม นะคะ อ่านสะกดคำใครยังอ่านเป็นคำไม่ได้ก็สะกดแบบครูค่ะ ค่อยๆสะกด สระอะไรจำไม่ได้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะทบทวนไปเรื่อยๆอ่ะลองมาอ่านเป็นคำค่ะ เซ เค เละ เก เป เห เข เฉ เจ เม แพะ แหะ แฟะ แปะ และ เห แถ แส เบ เง ตาเข ชีเจ ชูแห เฉเอ ปาแฉะ เกะกะ แวะ มา ตีแปะ แทะมือ ถือแห ตาดูแพะ ปูเกเร ปีมะเม อีกหนึ่งรอบนะ
นะคะ จริงๆแล้วครูอยากให้อ่านอีกรอบนึงแต่ตอนอัดคลิปนะคะ โทรศัพท์มันไม่ยอมมันยาวเกินนะคะ เมมมันไม่เพียงพอนะคะ นักเรียนอยากอ่านนักเรียนสามารถเปิดนะคะ รีกลับไปนิดนึงนะคะรีกลับไปนิดนึง แล้วก็ไปอ่านซ้ำหลายๆครั้งนะคะ นักเรียนจะได้จำได้เนาะจะได้คล่องในการอ่านแบบไม่สะกดคำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการคัดลายมือกันค่ะ นักเรียนดูคัดลายมือ คำค่อนข้างเยอะก็จะคัดเหนื่อยหน่อย นะคะ แต่ครูว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นเทอม2ละ เราเขียนมากันเยอะละ เริ่มคล่องแล้วนะคะ อย่างแรกก็เขียนวันที่ก่อนทำวันไหนเขียนวันนั้นนะคะเนี่ยวันพุธที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ตัวเลขไทยนะคะ อย่าลืมต้องใช้ตัวเลขไทย แล้วตัวเลขมันจะเล็กกว่าตัวหนังสือนิดนึง แล้วก็คัดเรียงมาค่ะ คัดไปอ่านไปก็ได้เซ เค เละ เกะ เปะ เห เข เฉ เจ เม แผะ แหะ แฝะ แปะ และ แห เถ แส แบ เง อันนี้คำแบบพยางค์เดียวนะคะ ก็คัดตรงกันลงมาเห็นไหมคะ คัดตรงลงมา เว้นระยะให้เสมอกันทุกบรรทัดเสมอกันเห็นไหมคะ มันเสมอกันทุกบรรทัดเลย นักเรียนก็ต้องเขียนให้มันเสมอกัน ช่องไฟมันจะได้เท่ากัน ไม่ต้องไปสนใจว่าตรงนี้มันเหลือเท่ากันไหมขอให้ด้านหน้ามันเท่ากันเห็นไหมคะ ทีนี้มาคำที่เป็นสองพยางค์ตาเข ทีเจ ชูแห เฉเก ตาแฉะ เกะกะ แวะมา ตีแปะ แทะมือ ถือแห บรรทัดสองบรรทัดนี้จะเป็นคำสองพยางค์ก็ยังเขียนตรงกันเห็นไหมคะ ช่องไฟมันอาจจะแคบลง ระหว่างคำมันอาจจะแคบลงแต่ไม่เป็นไร ขอให้มันตรงกันลูก มันตรงกัน ถ้าเกิดมันทำได้ตรงกันไม่ได้นักเรียนขยับมานะคะ ขยับมาอีกคำหนึ่งเลยนะคะ พยายามอย่าเขียนตัวอ้วนนะคะ คนอ้วนนักเรียนยังว่าไม่ค่อยสวยเลย ตัวหนังสืออ้วนเกินไปมันก็ไม่สวยนะคะ เราก็เขียนให้มันอยู่ในระยะเดียวกันนะคะสระแอเนี่ยอย่ากว้างมาก ไม่กว้างมากต้องชิดกันนะคะ ต้องชิดกันมาดูบรรทัดสุดท้ายค่ะ ตาดูแพะ ปูเกเร ปีมะเม นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้ครูจะเว้นเลย มันเขียนไม่ได้คำนี้ใช้ตรงกับช่องที่สองอะวรรคที่สองมันตรงกันไม่ได้นะคะ มันเบียดกันไม่ได้ ก็เว้นมาแล้วก็ทำเป็นวรรคที่สามเลยให้ตรงกับวรรคที่สามเห็นไหมคะ ปูเกเรก็ตรงกับตีแปะ อันนี้มันเขียนไม่ได้นะคะ เว้นให้เหมือนกัน ก็ไปเขียนให้ตรงกับถือแหเลย ปีมะแม่นะคะ ก็เขียนให้ตรงกันเลย เห็นไหมคะ หน้าตาให้มันสวย ลายมือสวยอะ่ะ ใครลายมือสวยเนี่ยก็คือสุดยอดแล้ว แต่ก็เกิดการเราจัดหน้ากระดาษเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดหน้ากระดาษ เราจัดหน้ากระดาษสวยเนี่ย เวลามองมาครั้งแรกแล้วมันสบายตาลูก เวลาครูตรวจงานครูก็อยากตรวจ แต่ก็เกิดเขียนมาเชไปเยไปโยมา ไม่ตรงกันเลย รูปหน้ากระดาษไม่สวยเลย บางครั้งครูก็ท้อแท้ในการตรวจนะคะ ไม่อยากจะตรวจเลย เพราะมันอ่านยากนะคะ มันไม่สบายตา การเว้นระยะช่องไฟให้มันสวยงามแบบเนี้ย เวลาตรวจแล้วมันสบายตาลูกนะคะ อ่านก็สบายหูสบายตาอ่านง่ายนะคะสุดท้ายแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ในผลงานของตัวเอง เพราะเดี๋ยวครูจะไม่รู้นะว่าเป็นของใครเดี๋ยวให้คะแนนไม่ถูกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากไว้ว่าให้อ่านเยอะๆนะคำเหล่านี้อ่านเยอะๆเลย เพราะว่าวันจันทร์หน้านะคะ เราจะมีการสอบเขียนตามคำบอกคำสระเอะสระเอสระแอะสระแอในนี้นะลูก สู้ๆนะคะ ไปรีอ่านรีเทปครูแล้วอ่านเยอะๆ อ่านตามเยอะๆนะคะ หรือฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ สวัสดีค่ะ